สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เฮียจะมาสอนวิธีแกะปลาทูนะฮะ แบบถอดก้างปลาทูออกมา โดยที่ยังทรงสภาพปลาทูอยู่ ก็มันจะได้เวลาเรารับประทานแล้วก็มันจะได้ง่ายขึ้น เฮียเป็นคนที่ไม่กินอะไรที่มีกระดูกนะฮะ ฉะนั้นเฮียก็เลยแกะปลาทูจนเป็นนิสัยต้องทำอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยเอาไปทำอาหาร โอเคเนาะ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้คลิปจะไม่ตัดต่อนะฮะ เดี๋ยวเฮียจะเลื่อนเข้ามาดูวิธีทำแล้วก็ใกล้ๆเลย แล้วไม่มีตัดต่ออะไร ให้คนทำตามจะได้รู้ว่าเราจะแกะปลาทูแบบเนี้ยทำยังไง โอเคเนาะ อันนี้เฮียไม่ตัดนะ เลื่อนไปเลยนะโอเค มา เริ่มกัน เดี๋ยวเฮียเอาจานมาใส่ก้างหน่อยข้างๆ เริ่มเลยนะฮะ อันดับแรกนะ เราต้องเอาปลาทูมาใส่มือ ประคองไว้อย่างนี้นะฮะ อันดับที่สองคือเราเอานิ้วโป้งเนี่ยกดตรงหาง แล้วดันไปข้างหน้านิดหนึ่ง เนื้อปลามันจะอ้าออกนะฮะ เนี่ยดูนะฮะ เนื้อปลามันจะอ้าออกนะฮะแล้วก็เอานิ้วโป้งเนี่ยถลายไปเลย ถลายสุดถึงคอเลยนะฮะ อ่ะ เราประคองเสร็จแล้วก็ประคองกลับมาอีกทีหนึ่ง ทำวิธีเดียวกัน นี่นะ แล้วก็เอานิ้วโป้งเนี่ยดัน ดันนะฮะ ดันจนสุดนะฮะ อ่ะ นี่เราจะได้แล้ว จากนั้นเนื้อก้างปลาก็จะอยู่ที่มือเราละ เด็ดนิดนึง ปัดออกมา นี่ไง ทั้งก้างหมดเลยนะฮะออกมาหมดเลย เดี๋ยวเศษเล็กเศษน้อยเราค่อยมาเก็บทีหลังอีกทีนึง เนี่ย พวกคีบอะไรต่างเนี้ย เดี๋ยวเรามาเก็บทีหลังอีกทีนึง เนาะ ได้มาละหนึ่งนะ อ่ะ วางไว้ มา ทำให้ดูอีกตัวหนึ่ง เหมือนเดิมนะฮะ ประคองปลาไว้ในมือ นิ้วโป้งกดที่หางนะฮะ กดไปปุ๊บ เนี่ย เราดันเข้าไปอาจจะต้องดันดันหน้าดันหลังนะฮะ หมายถึงว่าดันด้านข้างด้วยนะฮะเนี่ย เพราะว่าถ้าปลามันแบบเนื้อแน่นมากอ่ะ มันจะแกะยากนะ พลิกไปอีกด้านนะ นี่นะ แล้วก็ดันเข้าไป ดันตรงกลางนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวถึงเวลาแล้วเนื้อจะแยกออกจากขาจากก้างมาเอง เสร็จปุ๊บแล้วก็จับก้างมา นะฮะ บิดสักหน่อยนึง โอเค อ่ะ เห็นไหม เราได้ปลาทูถอดก้างสวยๆเลย เนี่ย นะไม่มีก้างนะฮะก้างเราออกมาแล้วอ่ะมา รออีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวขอที่ทิ้งก้างก่อน อ่ะ มาอีกตัวหนึ่ง ชัดๆนะฮะ ประคองไว้ในมืออย่างนี้ ปุ๊บกดไปที่หางนะฮะ แล้วก็ ดันเบามือนะฮะเพราะว่าบางทีปลามันเนื้อ ไม่สดมันก็จะแกะลำบากหน่อยเพราะมันจะลุ่ย แต่นี่เฮียได้มาค่อนข้างจะสดนะฮะเพราะเป็นร้านประจำกัน นะฮะนะ กลับด้านนะฮะ เอามือดันเข้ามาเนี่ยลูดเข้ามานะฮะลูดเข้ามาให้ผ่านเนี่ย อ่ะเปิดได้เห็นเลยเนี่ยลูดเข้ามาอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะก้างหลุดไปเลยนะอ่ะ เราดึง นิดนึง อ่ะ เราก็จะได้ปลาทูสวยๆเลย แต่เดี๋ยวก้างเล็กๆน้อยๆเรามาเก็บเอาทีหลังนะฮะ แต่ตอนนี้เราลักษณะก้างใหญ่ออกมาแล้วเราก็จะได้ปลาทูแบบสวยๆทั้งตัวไปทอด มาดูอีกทีช้าๆนะฮะ นิ้วโป้งกดไปที่หาง มือประคองไว้นะฮะอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ลูดไปนะฮะ ลูดไป เอามามือเราค้ำอยู่ตรงกลางตัวก้างเนี่ยเดี๋ยวมันจะลูดขึ้นมาเอง นี่นะฮะ จะแหกออกมาอย่างนี้นะ อ่ะอีกด้านหนึ่งเหมือนกันประคองไว้ แล้วก็มือลูดไปตรงก้างมันแหละตรงกลางก้างลำตัวมันแหละ โอเคเนาะเนี่ยแล้วก็ดึงออกมา ก้างหลุดทั้งชิ้นเลย เห็นไหมฮะ นี่นะอ่ะ มา ช้าๆชัดๆไม่มีตัดต่อนะฮะ ปลาทูมาไม่มีรอยตัดมาก่อนนะไม่มีนะดูนะไม่มีรอยบากอะไรมาก่อนนะปลาทูทั้งตัวนะเนี่ยอ่ะ ทั้งตัวแล้วเนี่ยไม่มีว่าไปแกะแอบแกะมาก่อนแล้วเดี๋ยวมาใส่ให้ดูทำว่าเก่งนะไม่ใช่ไม่มีนะฮะ อ่ะมาใหม่เหมือนเดิม มือกดไปที่หางนะฮะ ก็ลูดตัวนี้ น่าจะจะแน่นมากแล้วก็ต้องขยับขยับขยับนิ้วหน่อย ไม่ให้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 มันขาดออกจากตัว จริงๆเฮียขาดจากตัวก็ได้นะเพราะว่าเฮียไม่กินอยู่แล้วหัวมันอะแต่ตอนนี้ว่าเพื่อนๆหรือหลายคนที่ทอดแล้วต้องการให้แบบ ปลายังสวยอยู่ก็ เนี่ยฮะเอาแกะมาเนี่ยก้างออกมาแล้วนะ แต่นี่ยังมีก้างเล็กๆอยู่นิดๆเดี๋ยวเราค่อยมาค่อยมาเขี่ยเอาทีหลัง อ่ะ มา ตอนนี้มีอยู่ เจ็ดแปด ตัวในมือเฮียนะฮะตัวนี้ เบี้ยวหน่อย อ่ะเนี่ยลูดมา ลูดมานะฮะตรงกลางนะฮะอ่ะมากลับมาอีกข้างนึง โอเคอ่ะ เดี๋ยวก็ดึงออกมาเนี่ย มาตัวสุดท้ายนะฮะ ก็ทำแรกๆอาจจะลำบากหน่อยเพราะว่าเรายังกะน้ำหนักมันไม่ถูกเดี๋ยวทำบ่อยๆเข้าก็จะเริ่มชินเพราะเฮียทำบ่อย เฮียเป็นคน ไม่กินอะไรที่มันมีกระดูกไม่ว่าจะเป็นกระดูกหมูกระดูกอะไรก็แล้วแต่ที่จะไม่กินฉะนั้นเฮียก็ต้อง ช่วยเหลือตัวเองโดยการแกะก้างออกมานี่ฮะเนื้อเนื้อก็ไม่มีนะติดออกมาเนี่ยก้างล้วนๆเลย เดี๋ยวพอวันตอนหลังเราจะทอดหรือจะอะไรเงี้ยเราค่อยมาแงะ ออกมาอีกทีหนึ่ง เก็บเศษ โอเคเนาะนี่นะปลาทูที่แกะมา ไม่มีเฟกนะฮะเพราะว่าอันนี้เฮียแกะให้ดูสดๆเลยแล้วเราก็ได้ปลาทูสวยๆอย่างเงี้ยไปทอด ทอดขึ้นมาเสร็จก็ เวลากินก็ง่าย เด็กๆก็กินง่าย โอเคนะฮะ มา ก็จบคลิปปลาทู เดี๋ยวเฮียไปล้างมือก่อน ก็เย็นนี้พอดีเฮียเป็นเมนูปลาทูก็นึกขึ้นมาได้ว่าเออถ้าเราถอดก้าง แบบนี้แล้วคนอื่นเขาดูจะได้เอาไปเป็นแบบอย่างว่าเวลาจะกินปลาทูแบบถอดก้างก็ไม่ได้ยากอะไรใครๆก็ทำได้โอเคนะฮะสวัสดีครับ